ในคลิปนี้นะครับกิจกรรมแจก True Money Wallet เก้าสิบ บาทนะคนได้รับ สามสิบ คนนะครับคนไหนที่รับไม่ทันสามารถรับต่อได้คนละสาม Wallet ฟรีณคลิปนี้ได้เลยนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับก็สำหรับซอง เก้าสิบ บาทในวันนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามซองนะซองละสามสิบ บาทนะครับทุกคนอ่ะผมจะแบ่งเป็นสามซองนะอันนี้ซองที่หนึ่งก็สิบคนนะครับ แล้วก็ซองที่สองนะครับก็อีกสามสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ซองที่สองนะสามสิบนะครับคนที่ได้รับสิบคนนะครับแล้วก็ ซองสุดท้ายนะครับก็สามสิบ บาทเหมือนกันนะครับแบ่งเป็นสามซองนะทุกคน อ่ะอันนี้สามสิบนะครับคนได้รับห้าคนละกันนะครับสำหรับในซองสุดท้ายตรงนี้นะครับก็ไปลุ้นเอานะครับว่าใครจะได้รับในซองนี้นะครับ และสำหรับคนไหนนะครับที่ไม่รู้วิธีการรับซอง True Money Wallet จากช่องเราเนี่ยครับก็สามารถกดไปดูใต้คลิปได้นะผมจะมีคลิปนะครับคลิปนี้เลยสอนไว้แล้วนะครับวิธีการกดรับซอง True Money Wallet จากช่องเราไปดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะตามลิงก์นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรม Wallet เก้าสิบ บาทที่แจกไปเมื่อกี้นะครับสำหรับลิงก์ซองเนี่ยผมก็น่าจะวางหลังจากที่อัปโหลดคลิปนี้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเวลาไว้ใต้คลิปด้วยนะครับคราวนี้สำหรับคนไหนที่รับไม่ทันนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมนี้ต่อได้เลยนะจะได้อยู่ที่สาม Wallet ต่อคนนะครับและได้อย่างแน่นอนได้ทันทีนะครับซึ่งผมก็จะตัดยอดและโอนไปให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ได้ชัวร์ๆนะครับก็อันนี้จะเป็นยอดนะครับที่ทำการโอนไปให้แต่ละคนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับกิจกรรมก็น่าจะจัดถึงสิ้นเดือนนี้นะครับก็ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าเดือนหน้าเนี่ยจะต่อกิจกรรมให้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดคนไหนที่มาเจอคลิปนี้แล้วก็แนะนำว่าทำไปเลยนะครับจะได้ อ่าไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันหมดเขตหรือยังนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนการส่งนะครับย้ำนะครับว่าในส่วนการส่ง Google Form มาให้เราเนี่ยการส่งนะครับจะต้องประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับในหนึ่ง Google Form นะนั่นก็คือในส่วนของรูปภาพนะที่เห็น ไอ ดี ของเรานะครับแล้วก็สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของเบอร์ Wallet หรือว่าเลขบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับเงินนะครับก็ไปดูกันเลยนะว่าจะทำกิจกรรมนี้ต่อได้อย่างไรนะครับ สำหรับวิธีการทำนะคนไหนที่รับชมในคลิปนี้อยู่นะครับก็ให้กดมาดูใต้คำอธิบายนะครับของคลิปนะเรากดลงมานะครับเราเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของลิงก์ Google Form ตรงนี้อยู่นะครับก็ให้เราเนี่ยจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ Google Form ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าเจ้าตัว ในส่วนของ Task หรือว่างานที่เราจะมาทำตรงนี้เนี่ยงานนี้นะครับจะเป็นไฟล์ เอ พี เค ที่รองรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าและที่เป็นไฟล์ เอ พี เค เนี่ยก็เพราะว่าทางแอปเขานะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับพวกการที่ วี เจ จะมาไลฟ์สดนะครับจะเป็นแอปแนว Adult หรือว่าแนวผู้ใหญ่หน่อยนะ ดังนั้นเขาเนี่ยไม่สามารถนำแอปพลิเคชันของเขานะครับไปวางไว้ในตัว Google Play ได้ตามปกตินะครับจึงต้องเป็นไฟล์ เอ พี เค เนาะก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราก็แค่มาทำ task หรือว่าทำงานตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็ส่งมาเพื่อรอรับเงินเท่านั้นนะครับก็ในการทำนะลิงก์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับพอเรากดจากลิงก์ไปแล้วนะครับพอเราเข้าไปในแอปเนี่ยเราจะเจอให้เรากดดาวน์โหลดแอปนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะมีในส่วนของไฟล์ เอ พี เค นะก็ให้เราเปิดไฟล์ เอ พี เค ขึ้นมานะจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดติดตั้งแอปนะหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะก็ให้เราเนี่ย กดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะแอปนี้มีชื่อว่า หกเก้า Live นะครับพอเปิดมาเสร็จปุ๊บเราก็สังเกตตรงคำว่าลงทะเบียนนะซึ่งมันจะอยู่ใต้คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับก็ให้เรากดลงทะเบียนมาเนาะจากนั้นก็ใช้เบอร์มือถือนะครับกรอกไปเลยสิบหลักเนาะตัวเลขสิบหลักจากนั้นก็กดขอรับรหัสยืนยันนะทุกคนเสร็จแล้วรหัสยืนยันตรงนี้ก็จะเป็นรหัส โอ ที พี ที่เป็นตัวเลขหกตัวเนาะจะส่งมาใน เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับก็ให้เอามากรอกในตรงนี้นะจากนั้นกรอกเสร็จปุ๊บก็ให้เราเนี่ยทำการตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขตั้งแต่หกถึงสิบหกตัวนะครับก็แค่นี้เลยนะไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จนะครับจากนั้นหลังจากที่ติดตั้งแอปเสร็จนะเพื่อนๆก็ต้องมาส่งในส่วน Google Form ตรงนี้มาให้กับเรานะครับเพื่อให้เราทำการโอนเงินมาให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับโดยใน Google Form ที่ต้องส่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆที่สำคัญนะครับนั่นก็คือ ไอ ดี หน้านี้นะครับ ไอ ดี หน้านี้จะแคปมาได้อย่างไรใช่ไหมครับก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในแอปแอปหกเก้า Live นะครับแล้วก็เข้าไปที่คำว่าของฉันนะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้านี้เนาะแล้วก็ทำการแคปหน้านี้ได้เลยนะครับซึ่งจะต้องเห็น ไอ ดี แบบนี้ด้วยนะจากนั้นก็ให้เราเนี่ย มากดตรงคำว่าเพิ่มไฟล์ตรงนี้นะครับเพื่อเอารูปที่แคปเนี่ยส่งมาให้กับเราใน Google Form นะครับก็กดเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะทุกคน จากนั้นก็แนบภาพที่แคปเมื่อกี้มาได้เลยนะครับอ่ะสมมุติสมมุติเป็นภาพนี้นะแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ ก็รอทาง อ่า Google Form เขาทำการอัปโหลดรูปภาพสักครู่หนึ่งนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับก็กิจกรรมนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็น่าจะทำเสร็จกันนะครับทุกคนไม่นานนะครับก็มาทำกันได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนี่มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับจากนั้นหลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาใส่ในส่วนของเบอร์ wallet นะครับเบอร์ wallet นะตรงนี้นะครับหรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับเงินนะครับถ้าจะเป็นเบอร์ wallet ใส่มาแค่เบอร์ wallet นะครับถ้าเกิดเป็นเลขที่บัญชีธนาคารก็ให้ ใส่เลขที่บัญชีธนาคาร ชื่อแล้วก็แล้วก็ชื่อธนาคารมาด้วยนะครับ ก็จะได้โอนให้ถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะสองส่วนนะครับ ส่วนที่สามกับสี่สำคัญมากต้องส่งมาพร้อมกัน ส่งเสร็จแล้วก็นี่กดส่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อส่งมาให้เรานะ จากนั้นก็รอรับเงินได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะสำหรับใครที่กดรับ True Money Wallet เก้าสิบ บาทวันนี้ไม่ทันก็มาทำกิจกรรมนี้ได้เลยทำได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับลิงก์ซอง True Money Wallet สามซองมูลค่า เก้าสิบ บาทในวันนี้เนี่ยก็จะวางลิงก์ให้หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับ คนไหนรับไม่ทันก็สามารถไปดูวิธีการรับก่อนได้นะครับ จะได้รับได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรับไม่ทันจริงๆ ก็สามารถมาทำกิจกรรมนี้ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและกันวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ